อย
สวัสดีครับผมสิงห์ศึกศักดิ์อนุพงศ์ครับ
ไฟท์เราซ้อมมากี่วันครับ
สามสัปดาห์
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชอสุมายิมครับ
อยู่ที่
นครศรีธรรมราชครับ
กับที่เดิมเลย
ครับ
มีใครไปช่วยเป็นคู่บ้างซ้อมไฟต์นี้
เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆในค่าย
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบเก้าครึ่งครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เราต้องมาเจอกับอานนท์
ครับ
ไม่เคยต่อยกันเนาะ
ไม่เคยเจอครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
เขา วงวงในเหนียวครับ
อืม
มีวงในครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ไปดูเมดีครับ
อ่ะก็เดี๋ยวต่อยตามตาเราเนาะเราไปแก้ไขวุฒิก็เบอร์ดีเลย
ครับผม ครับผม
ล่าสุดต่อยที่ไหนไว้
ที่ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยกับ
เจ้าซันครับ
เปย์มั่งวันนั้น
ชนะน็อกครับ
จะเราไปด้วยเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
หนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่เหลือร้อยยี่สิบเอาวันนั้นปล่อยขึ้นไป
ครับ ครับ
วันนี้ร้อยยี่สิบเมื่อเช้ามาลดเท่าไหร่
สองจุดแปดครับ
ก็นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วชุดเดียวผ่านเลย
ครับ ชุดเดียวผ่าน
ร่างกายตอนนี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์เองครับ
พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม
คุมมากี่กิโลไฟนี้
สี่กิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาของเราหลัก
หนึ่งร้อยได้
อ่าคนจังหวัด เด็กนครศรีเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
นครศรีธรรมราช ฝากชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชเชียร์สิงห์ศึกสนุพงษ์ด้วยครับผมจะเอาชัยชนะกับค่ายเช่นเดิมครับ
อ่ะวันนี้ต่อยคู่ที่สองช่องถูนะ
คู่ที่สองต้องต้องดูครับ
อ่าวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ